สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้รายการหลอกหลอนสยองขวัญ ขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคุณไสยมาฝากกันนะครับ ขอเสนอในตอน กินน้ำมันพราย อิทังสพเพเปรตานัง โหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข นี่เป็นเสียงสวดของหลวงตารอดซึ่งมักจะท่องบทแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลทุกครั้ง หลังจากลืมตาออกจากการเจริญภาวนา ทุกค่ำคืนที่แสนจะเยือกเย็น เณรคำจะได้ยินเสียงท่องบนท่ามกลางความมืดที่เงียบสงัด ทำให้เณรคำซึ่งนอนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนเก่าภายในห้องของหลวงตา อดที่จะลืมตาขึ้นมามองไปยังร่างผอมบางของหลวงตารอดไม่ได้ แวบหนึ่งที่มองไปเบื้องหน้าของหลวงตารอด เณรคำถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัว ด้วยคล้ายจะมองเห็นหรือสัมผัสบางสิ่งบางอย่างซึ่งอยู่ตรงหน้าโต๊ะหมู่บูชา สิ่งที่เณรคำเห็นปรากฏอยู่ในรูปร่างของผู้คนทั้งเด็กและคนแก่ กำลังนั่งพนมมือก้มหน้าหมอบลงกับพื้นคล้ายคนกำลังรับศีลรับพร ก่อนที่เณรคำจะยกมือขึ้นขยี้ตาเงารางๆของผู้คนเหล่านั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ทำไมไม่นอนล่ะเณร หลวงตารอดหันมามองเณรคำพร้อมยิ้มออกมาน้อยๆที่มุมปาก เณรคำลุกขึ้นมองฝ่าแสงสลัวของเปลวเทียน ก่อนจะมองรอบๆห้องกุฏิไม้เก่าของหลวงตารอดที่อาศัยเป็นคุ้มแดดคุ้มฝน มองหาอะไรหรือ ไม่มีอะไรแล้วล่ะนอนเถอะ เสียงนั้นอ่อนโยนและเปลี่ยนไปด้วยความปราณีจนเณรคำสัมผัสได้ หลวงตารอดเป็นพระผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ เพราะท่านเป็นพระนักปฏิบัติไม่ยึดติดกับวัตถุและเลือกปฏิบัติ ท่านมีความรู้ความสามารถในการรักษาผู้ป่วยด้วยสมุนไพร และเป็นหมอดูใบพลูที่แม่นยำ กุฏิของท่านจึงไม่ค่อยว่างเว้นญาติโยม พวกเขาล้วนแต่มาพึ่งบารมีของท่าน ตลอดเวลาที่เณรคำบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดแห่งนี้ เณรคำได้รับรู้และเจอเหตุการณ์หลายอย่างที่ชวนฉงนใจยิ่งนัก บางสิ่งบางอย่างเณรคำเองก็ไม่สามารถหาคำตอบให้กับตัวเองได้ ยิ่งนานวันทำให้เณรคำอดนึกไม่ได้ว่า ในโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่ชวนพิศวงซุกซ่อนอยู่มากมาย และรอคอยให้ค้นหาคำตอบ บ่ายแก่ๆวันหนึ่งหลังจากที่เณรคำก่อไฟต้มน้ำชาให้หลวงตาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือไม้กวาดทางมะพร้าวเดินตรงไปยังหน้าลานวัด แต่ขณะที่กำลังลงมือกวาดเศษใบไม้อยู่นั้น เสียงผู้คนหลายคนที่สาวเท้าวิ่งตรงมายังหน้าวัดก็ดังขึ้น เณรคำหยุดกวาดก่อนจะหันไปมองเห็นชาวบ้านหลายสิบคนกำลังหามร่างชาย ร่างกายขาวซีด ร่างนั้นผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ไม่ต่างจากซากศพดีๆนี่เอง อะไรที่ทำให้ชายคนนี้มีสภาพเช่นนี้ นั่นเป็นคำถามที่เณรคำตั้งขึ้นไว้ในใจเงียบๆเณรคำหลวงตาอยู่ไหม เณรคำพยักหน้าก่อนจะเดินสาวเท้านำหน้าชายกลางคนไปยังกุฏิของหลวงตารอดทันที ไม่ต้องพูดหรอกเณรไปเก็บใบพลูให้หลวงตาที เณรคำตกใจเมื่อหลวงตาครองจีวรและนั่งจุดเทียมอยู่หน้าโต๊ะหมู่บูชา ราวกับจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่ามีญาติโยมที่เดือดร้อนมาขอพึ่งบารมี เณรคำจึงสาวเท้าลงกุฏิไปยังต้นพลูที่ปลูกไม่ไกลจากกุฏินัก ในขณะที่ชายหนุ่มร่างผอมทำท่าดิ้นรนทุรนทุราย ดวงตาทั้งสองข้างมองมายังผู้คนอย่างขวางขวาง ชาวบ้านช่วยกันจับตัวชายหนุ่มคนนั้นขึ้นไปบนกุฏิอย่างรีบเร่ง เมื่ออยู่ต่อหน้าหลวงตาชายคนนี้ก็มีท่าทีทุรนทุรายหนักขึ้นเรื่อยๆเณรคำเก็บใบพลูได้ตามจำนวนที่หลวงตาต้องการ แล้วนำขึ้นไปให้หลวงตาที่กำลังพรมน้ำมนต์ใส่ร่างที่สั่นเทาของชายคนดังกล่าว เขาร้องเอะอะโวยวายลั่นกุฏิ หากไม่มีชาวบ้านช่วยกันจับ เณรคำเชื่อว่าชายคนนี้คงวิ่งลงกุฏิหนีน้ำมนต์ของหลวงตารอดเป็นแน่ ไม่นานอาการดิ้นรุทุรนทุรายของชายดังกล่าวก็สงบลง ในขณะที่หลวงตาจุดเทียนนั้นเพ่งใบพลูพร้อมถามชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของชายคนดังกล่าวอย่างละเอียด การซักถามชื่อวันเดือนปีเกิดนี้เอง ทำให้เณรคำได้รู้ว่าชายคนนี้ชื่อนายสมคิดวัย30 ปีต้นๆชายคนนี้เณรคำไม่คุ้นหน้านัก เพราะเขาเป็นคนต่างถิ่นที่บังเอิญได้มามีภรรยาที่หมู่บ้านของเณรคำเหตุที่เณรคำไม่คุ้นหน้านั้นเพราะว่านายสมคิดไปทำงานที่ต่างประเทศเสียนานหลายปี และเพิ่งกลับมาเมื่อไม่กี่เดือนนี้เอง โยมโดนของ หลวงตารอดนั่งเพ่งใบพลูอยู่พักหนึ่งก็เปล่งเสียงออกมาเยือกเย็น ทุกคนร้องตามเป็นเสียงเดียวกัน ก่อนที่ชายวัยกลางคนที่พามาจะร้องถามด้วยความอยากรู้ ของที่ว่าเป็นคุณไสยประเภทไหนครับหลวงพ่อ ชายหนุ่มคนนั้นถามขึ้น พร้อมกับเสียงเป็นกังวล ส่วนเณรคำสงสัยอย่างเดียวว่า หลวงตารอดรู้ได้อย่างไรว่าชายร่างผอมที่นอนเหมือนผีตายซากผู้นี้โดนคุณไสยมา น้ำมันพรายจากเขมรนะโยม หลวงตารอดเอ่ยเรียบเรียบราวกับพบเจอกับของต่ำเช่นนี้มาชาชินเสียแล้ว ต่างจากญาติโยมที่พนมมือส่งเสียงอื้ออึงด้วยความตกใจ จริงหรือคะหลวงตา แล้วจะอันตรายกับสามีดิฉันไหมคะ คราวนี้ผู้เป็นภรรยาถามขึ้นมาบ้างในขณะที่สามีนอนหายใจรวยริน ราวกับเหน็ดเหนื่อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็อาจถึงตายได้ถ้าไม่รักษาหรือถอนออกจากตัว ไม่เป็นไร อาตมาจะเอาน้ำมันพรายที่ว่าออกให้เอง หลวงตารอดเอ่ยด้วยเสียงที่เปลี่ยนไปด้วยเมตตา นี่พี่สมคิดโดนป้ายน้ำมันพรายอย่างเดียวหรือเจ้าค่ะหลวงพ่อ ฝ่ายภรรยาถามขึ้นด้วยความกังวลใจ ไม่ใช่แค่ป้ายน้ำมันพราย แต่สามีโยมกินน้ำมันพรายต่างหากเล่า หลวงตารอดเฉลย เอาละ พวกโยมจับตัวของโยมผู้ชายไว้ เดี๋ยวอาตมาจะเอาน้ำมันพรายที่อยู่ในร่างของโยมสมคิดออกมาให้ดู เสียงของหลวงตารอดสั่งอย่างเรียบๆก่อนจะหยิบเทียนไขขึ้นท่องคาถา ในขณะที่น้ำตาเทียนหยดลงในขันเกิดเป็นดอกน้ำมนต์รูปร่างคล้ายปีศาจราว10 นาทีเห็นจะได้ หลวงตารอดก็พยักหน้าให้ชายวัยกลางคนที่เป็นคนพามาเอาน้ำมนต์กรอกปาก นายสมคิดเมื่อเห็นขันน้ำมนต์ที่ชายวัยกลางคนถือเข้าไปใกล้ก็ร้องลั่น พร้อมดิ้นรนจนชาวบ้านที่มาด้วยต้องออกแรงตึงแขนขาไว้กับที่ ส่วนอีกคนใช้มือบีบปาก ก่อนที่ชายวัยกลางคนจะเทน้ำมนต์ใส่ปากนายสมคิด ร่างนั้นสั่นสะท้านพร้อมกรีดร้องออกมาก่อนจะดิ้นทุรนทุรายจนชาวบ้านที่จับอยู่สู้แรงไม่ไหว ถูกผลักกระเด็นไปติดฝาคนละทิศละทาง เณรคำเองก็สงสัยว่าร่างกายสู้ผอมอย่างนั้น ไปเอาแรงมาจากไหนมากมาย ไม่นานนายสมคิดก็โก่งคออาเจียนออกมาเป็นมูกเลือดปนน้ำเหลือง กลิ่นอาเจียนของนายสมคิดเหม็นเน่าสุดๆหลวงตารอดไม่นิ่งดูดายท่านหยิบขันน้ำมนต์ที่เหลือน้ำมนต์เพียงเล็กน้อย ท่านท่องคาถาไปด้วยก่อนจะพรมน้ำมนต์บนร่างของนายสมคิดไม่ขาด นายสมคิดอาเจียนออกมาคราวนี้ทุกคนถึงกลับตกตะลึง เพราะสิ่งที่นายสมคิดอาเจียนออกมาไม่ได้มีเพียงมูกเลือดและน้ำเหลือง แต่มันมีเส้นผมยาวๆออกมาด้วยจำนวนหนึ่ง พอเส้นผมกระจุกนั้นออกมา ร่างกายนายสมคิดดูอ่อนแรงลงไปมากทีเดียว เณรคำมองร่างผอมบางที่มีเพียงหนังหุ้มกระดูก ซึ่งนอนฟุบอยู่กับแผ่นกระดานพร้อมหอบหายใจรวยรินก่อนที่ทุกคนจะสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีลมพัดวูบเข้ามาหอบใหญ่ พร้อมกับเสียงหมาวัดที่ลุกขึ้นพร้อมใจกันเห่าหอนอย่างเยือกเย็น ทุกคนหันมามองหน้ากันก่อนที่ทุกอย่างจะกลับคืนสู่สภาพปกติ นายสมคิดลุกขึ้นนั่งมองผู้คนอย่างสงสัย แม้แววตาจะเลื่อนลอยไร้ชีวิตชีวาแต่ก็ยังดีกว่าตอนมา สามีอีฉันหายดีแล้วใช่ไหมเจ้าข้าหลวงพ่อ ภรรยาถามด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง หลวงตารอดสายหน้าไปมาก่อนจะตอบ ยังหรอกโยม สามีของโยมกินน้ำมันพรายเป็นนานมากแล้ว การที่จะเอาออกให้หมดในวันเดียวนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอก โยมต้องหมั่นพาสามีของโยมมารดน้ำมนต์ดื่มน้ำมนต์แล้วก็อาบน้ำมนต์กับอาตมาเรื่อยๆอาการที่ว่าจึงจะหายไป หลวงตารอดแนะนำวิธีล้างอาถรรพ์จากคุณไสย ก่อนที่ฝ่ายภรรยาจะซักถามสามีว่าไปกินน้ำมันพรายจากที่ไหน เพราะที่ทำงานที่ต่างประเทศก็มีคนงานชาย เมื่อได้สติกลับคืนมานายสมคิดเล่าให้ภรรยาของตนเองฟังคล้ายสารภาพไปในตัวว่า วันที่ตนเดินทางกลับมาที่เมืองไทยและพักค้างคืนที่กรุงเทพ ตนเองกับเพื่อนได้ตระเวนเที่ยวสถานบันเทิงประเภทร้านคาราโอเกะ ในสถานบันเทิงตนได้รู้จักกับเด็กนั่งดิ้งคนหนึ่ง และเกิดรู้สึกชอบพออย่างประหลาด นับจากวันนั้นตนอยู่ไม่สุขต้องแอบไปหาส่งเงินทองให้หญิงสาวคนนั้นอยู่เป็นประจำทั้งๆที่กลับมาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดกับภรรยาแต่ก็ไม่เคยลืมเลือนเธอคนนั้นเลยแม้แต่วินาทีเดียว ผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นคนใส่น้ำมันพรายในเครื่องดื่มให้พี่สมคิดแน่นอนเลยค่ะ ฝ่ายภรรยาเอ่ยเสียงหม่นหมองแต่ก็ไม่ได้ต่อว่าต่อขานสามีให้อับอายชาวบ้านแต่อย่างใด วันนั้นกว่าชาวบ้านจะลาหลวงตากลับก็จวนเวลาทำวัดเย็น ทุกอย่างล้วนเกิดจากกรรม อาตมาก็ช่วยได้เท่านี้แหละโยม หลวงตารอดเอ่ยเบาๆพร้อมกับมองตามหลังญาติโยมที่ลงจากกุฏิอย่างเร่งรีบ คล้ายล่วงรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรตามมาในอีกไม่ช้า นับจากวันนั้นเป็นต้นมา นายสมคิดกับภรรยาก็เที่ยวมารดน้ำอาบน้ำมนต์ที่กุฏิของหลวงตารอดแทบไม่เว้นแต่ละวัน นายสมคิดก็อาเจียนและมีเส้นผมติดออกมาอยู่เสมอ ร่างกายของนายสมคิดตอนนี้ดูมีน้ำมีนวลกว่าแต่ก่อนมากโข การพูดคุยก็ดูมีสติไม่หวาดกลัวขันน้ำมนต์ของหลวงพ่ออีก นอกจากในตาที่เลื่อนลอยในบางครั้งที่เณรคำเห็นแล้วต้องใจหาย ยามดึกสงัดในคืนหนึ่งเณรคำได้ยินเสียงหลวงตารอดพึมพำออกมาในความมืดสลัว คล้ายกับกำลังสนทนาอยู่กับใครสักคนหนึ่ง เสียงหมาหอนดังไปทั่ว เณรคำค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วเพ่งมองออกนอกมุ้งไปยังร่างของหลวงตารอด แล้วเณรคำก็ต้องตกตะลึง จนในตาเบิกกว้าง เมื่อเบื้องหน้าของหลวงตารอดในยามนี้มีร่างของหญิงสาวผมยาวกำลังนั่งก้มหน้า ราวกับกำลังรับฟังคำขอร้องบางอย่างจากหลวงตา กลางแสงไฟสลัวของเทียนไขหน้าโต๊ะหมู่บูชา หญิงสาวนั่งเอามือค้ำยันพื้นไว้ด้วย ท้องที่บวมเป่งของตนทำให้การนั่งนั้นแสนยากลำบาก เณรคำมองดูร่างของหญิงคนนั้นด้วยความตกตะลึง ก่อนจะค่อยๆยกชายมุ้งขึ้นเพื่อที่จะมองหน้าผู้หญิงคนนั้น แต่เมื่อชายมุ้งถูกยกขึ้น ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หายไปเสียแล้ว ตรงหน้าของหลวงตารอดมีเพียงความว่างเปล่า หลวงตารอดมองมาทางเณรคำก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบๆขึ้นว่า นอนเถอะเณร สิ้นเสียงของหลวงตารอด เณรคำนอนดึงผ้าห่มขึ้นคลุมโปง พยายามข่มตาให้หลับ ก่อนที่หลวงตารอดจะดับเทียนลง ตอนสายของวันนั้นนายสมคิดไม่ได้มารดน้ำมนต์กับหลวงตาเหมือนทุกวัน เณรคำก็รู้สึกสงสัยแต่ก็ไม่ได้เฉลียวใจว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น จนกระทั่งเวลาล่วงเลยจวนเที่ยง ภรรยาของนายสมคิดจึงวิ่งร้องไห้มาที่กุฏิของหลวงตารอด พร้อมเพื่อนบ้านอีกหลายคนที่ติดตามมาด้วย เกิดอะไรขึ้นหรือโยม หลวงตารอดถามงงๆภรรยาของนายสมคิดนั่งลงประนมมือบอกเล่าเรื่องราวร้อนใจที่เกิดขึ้นกับตนให้หลวงตารอดฟังอย่างละเอียด สามีอีฉันไม่กลับบ้านเลยหลวงพ่อ เมื่อเช้าพี่สมคิดได้มารดน้ำมนต์กับหลวงพ่อหรือเปล่าเจ้าคะ หลวงตารอดส่ายหัวเนื่องจากนายสมคิดไม่ได้มารดน้ำมนต์จริงๆแล้วพี่สมคิดหายไปไหนที่วัดก็ไม่มีที่บ้านก็ไม่อยู่ ภรรยานายสมคิดเอ่ยขึ้นท่าทางร้อนรน ก่อนจะขอแรงชาวบ้านให้ช่วยกันออกตามหาสามี แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ต้นโพข้างเมรุ มีร่างกายของชายคนหนึ่งแขวนคอด้วยผ้าขาวม้าสิ้นใจตายอย่างน่าเวทนา ร่างนั้นเป็นร่างของนายสมคิดผู้โชคร้าย ซึ่งภาพนั้นเณรคำจำติดตาจนกระทั่งทุกวันนี้ อาตมาพยายามช่วยโยมอย่างถึงที่สุดแล้ว แต่วิญญาณของผีตายโหงตนนั้นแรงเหลือเกิน และก็คงจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของโยมสมคิด จึงได้สามารถนำชีวิตของนายสมคิดไปอยู่ด้วยอย่างง่ายดายเช่นนี้ หลวงตารอดเอ่ยเสียงงึมงำในขณะที่ชาวบ้านช่วยกันนำศพของนายสมคิดลงจากต้นโพอย่างทุลักทุเล สายลมพัดวูบเข้ามา ใบไม้ในบริเวณนั้นร่วงหล่นลงพื้นตามแรงลมที่พัด เสียงหมาหอนอย่างโหยหวน ในขณะที่เณรคำยืนมองศพของนายสมคิดด้วยความสลดหดหู่ใจอยู่นั้น พลันหูของเณรคำก็ได้ยินเสียงคล้ายเสียงคนสะอื้น ดังลอยมาตามสายลม เสียงนั้นเป็นเสียงร้องไห้ของผู้ชายที่ดังแผ่วๆอย่างเศร้าสร้อย